สวัสดีจ้าพี่น้องป้องไป เอฟ ซี ที่น่ารักทั้งใหม่ทั้งเก่านะคะ ก่อนอื่นพี่ใจกลับไปวันที่สิบหกก็มาฟังคำเตือน <laughs> มาฟังคำเตือนนะคะเพื่อนๆทางช่องไปเพียงสื่อกลางก็นำเสนอแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่าอายุสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองทุกครั้งโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะเพื่อนๆจะโอเคเราจะมาสรุปกันเลยนะคะของวันที่ สิบห้าเนาะพี่ใจให้เด่นที่หก เจ็ด แปดนะคะหกกับเก้า แปดกับสามตัวเดียวกันเนาะพี่ใจก็เจาะตัวเด่นให้นะคะแล้วก็ในตารางนะคะเพื่อน มาดูเฉพาะกิจผลที่ออกนะคะเก้า หก สาม หก เก้านะคะ หก สามไม่มีอามีนะคะเจาะไปให้หก สามนะคะเพื่อนๆจะหก เก้านะคะโอ้โหหกมานะคะสองเด้งนะคะพี่ใจพูดประจำนะเพื่อนๆว่า เฉพาะกิจเขาจะชอบมารอบแรกนะเด่นเนี่ยเขาจะชอบมาเฉพาะกิจนะคะส่วนมากนะไม่ใช่ทุกวันนะคะ แล้วก็ไปพิเศษเลยอะค่ะผลที่ออก เก้า ห้า สาม ศูนย์ หกนะคะเพื่อนๆสามห้านะคะสามห้ามาตัวพี่น้องนะคะสามห้านะคะเพื่อนจะ พี่ใจไม่ได้เขียนให้นะสามกับแปดเนี่ยถ้าเกิดพี่ใจบอกแล้วถ้าพี่ใจไม่เขียนให้เพื่อนๆก็ อ่า ต้องเปลี่ยนเอาด้วยนะนะคะเพื่อนๆจะ เนาะทุกทีพี่ใจก็ลืมบางทีพี่ใจก็ลืมเนาะศูนย์หกมาในหกศูนย์ตัวกลับนะคะเพื่อนๆจ๋าเอ๊ะว่าทำไมมาเยอะจังเนาะ ปกตินะคะรอบปกตินะคะก็จะเป็นศูนย์ ศูนย์ เก้า แปด สองนะคะเพื่อนๆ เก้าก็มาเนาะ แปด สองมานะเพื่อนๆแปด สองก็มาศูนย์ เก้ามาตัวนี้นะคะมาตัวพี่น้องพี่ใจบอกเลยว่าถ้าเอาหกศูนย์ก็เอาศูนย์ เก้าไปด้วย มารอบนี้นะคะ แล้วก็ วี ไอ พี ผลที่ออกแปด แปด ห้า ห้า สาม แปด ห้าก็มาเห็นไหมเพื่อนๆสาม ห้า แปด ห้าใช่ไหมคะ ห้า สามอีกตัวนี้สองเด้งเลยสาม ห้า ห้า สามตัวกลับอ้าวทำไมว่ามาเยอะจังวันนี้นะคะเพื่อนจ๋า นะคะก็จะมีอ่า มีไหมสามตัว เก้า ห้า สาม เก้า หก สามมันไม่มีสามตัวเข้านะคะ ก็ยินดีกับพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะที่ใครได้ อาจจะโชคลาภนะคะเพื่อนพี่ใจบอกว่าต้อง อ่าพิจารณาเอารอบไหนรอบนั้นก็ได้นะคะวันที่สิบหกกันเลยวันที่สิบหกพี่ใจให้ดีที่เจ็ด แปด เก้า โอเคเรียกพี่น้องเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆเจจะวางตัวเด่นตัวเจาะให้เพื่อนๆไม่ชอบที่พี่ใจวางให้ก็สามารถเลือกจับ อ่าเอาแต่ละรอบได้นะคะเพื่อนๆจ๋าเฉพาะกิจก็ให้เด่นเจ็ดกับเก้า เก้ากับหกตัวเดียวกันบางทีมาด้วยกันเนาะพิเศษก็มา หกกับสี่ค่ะเพื่อนๆปกติหนึ่งกับสามอ่ะหนึ่งกับแปดอ่ะไม่ใช่มันจะออกสามด้วยเหรอ วี ไอ พี ห้ากับเจ็ดนะคะเพื่อนๆจ๋า สำหรับคลิปนี้พี่ใจก็พูดเร็วไปเร็วหน่อยนะเพราะว่า อ่าพี่ใจโค้ดให้ใกล้นะแคปไว้ในตารางนะคะเพื่อนๆจ๋าในตารางสามารถที่จะมา เอ่อเป็นเลขเด่นกำลังวันจับคู่นะคะถ้าใครจับคู่เก่งนะที่ผ่านๆมาก็จะเข้าไม่สองตัวบางวันก็สามตัวสองชุดเลยนะคะแต่ละรอบนะคะเพื่อนอย่าลืมเลขเบิ้ลเลขหามด้วยนะคะเพื่อนจ๋าภาคนี้เดือนนี้นะคะเฉพาะสำหรับเดือนนี้เท่าที่เท่าที่สังเกตดูนะคะเพื่อนจ๋า จะมาเลขเบิ้ลเลขหามนะคะเพื่อนจ๋า ก็อย่าลืมนะคะก่อนออกไปจบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่ใจด้วยนะคะกดแชร์ออกไปเยอะๆให้ด้วยนะคะเผื่อว่าพี่น้องท่านอื่นที่ยังไม่เห็นเนาะก็จะได้เห็นในตัวเลขนะคะพี่ใจก็คิดว่าการคำนวณของพี่ใจก็เข้าอยู่นะ ลองดูหลายๆคลิปแล้วก็ย้อนดูนะคะเพื่อนๆว่า ผลงานเป็นอย่างไรพี่ใจก็ไม่ได้อยากจะพูด ว่าตัวเองคำนวณเก่งนะคะเพื่อนๆก็ ทำไปเพื่อให้พี่น้องได้มีตัวเลขสวยๆนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขมีโชคมีลาภกับพี่ใจ ทุกๆหวยนะคะสวัสดีค่ะ